จังหวัดกาญจนบุรี ด่วนในอำเภอสังขละบุรี หน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม เฝ้าระวังชายแดน หลังทหารพม่ายิงประทะชนกลุ่มน้อย ห่างจากเจดีย์สามองค์ สิบ กิโลเมตร เบื้องต้นห้ามประชาชน เข้าออกชายแดน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสุทธิพร ศิวเวชพิกุลในอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีได้เกิดเหตุยิงประทะกันระหว่างทหารเมียนมากับชนกลุ่มน้อยไม่ทราบฝ่าย โดยจุดที่ยิงปะทะกันนั้นอยู่ห่างจากชายแดนบ้านพระเจดีย์สามองค์ หมู่ที่เก้าตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี เข้าไปในเขตกิ่งอำเภอพญาตองซู ประเทศเมียนมาประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร โดยล่าสุดเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนยิงปะทะกันอีกครั้ง ในเบื้องต้นคาดว่าคงไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น แต่เพื่อความไม่ประมาทตนจึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหาร หน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรี เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยที่หนึ่งสามสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลหนองลู และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ร่วมกันตรวจสอบบริเวณจุดผ่านแดน ไม้กระดกข้ามชายแดน รวมทั้งช่องทางเข้าออกธรรมชาติที่มีอยู่ ซึ่งยังไม่พบสิ่งผิดปกติ และได้ขอความร่วมมือประชาชนทั้งฝั่งไทยและเมียนมาห้ามข้ามไปมาระหว่างชายแดนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น News ยี่สิบสี่ ปรีชาไหลวารินภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน